กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมา cast เกม Blox fruits ในการลงดันนะ นะครับ นี่มันลงดันมืดโดยใช้ผลโซแบบโคตระขัดใจอีกแล้วนะสำหรับท่านผู้ชมที่มาใหม่ทุกท่านที่เห็นวิดีโอก่อนหน้านั้นเป็นการ เรียกผู้ชมนะครับเป็นเรียกน้ำย่อยเล็กน้อยนะ กระผมคิดว่าการ cast เกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สนุกมากเลยนะครับ ถ้ามีคนดูเนี่ย ผมคิดว่าคุณผู้ชมควร กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กด Subscribe นะ ช่องเราจะได้เติบโตไปด้วยกันและ ในช่องของเราครอบครัวก็จะใหญ่ขึ้นตอนนี้เกาะหนึ่งได้จบลงไปแล้วนะที่ภาพมันเร็วกว่านี้เพราะผมทำให้มัน render ไวนะจะได้ไม่ต้อง เสียเวลานะ แบบอันนี้แบบโคตร speedrun เลยนะผมจะไม่ spoil ว่าผ่านหรือไม่ผ่านต้องดูให้จบนะ ผมคิดว่าการทำคลิปแบบนี้มันก็สนุกนะครับถ้ามีคนดูก็กดไลค์กด sub จะได้เป็นกำลังใจให้ผมต่อ ไป ถ้าหากกด sub คุณจะได้รับคลิปใหม่คลิปดีๆสดๆร้อนๆจากช่องเราเลยนะ ตอนนี้ก็กำลังล่ามอนอย่างเมามันเลยนะครับ โอ้โห ดูสิครับอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดไว้แล้วผมเอามาพากย์นะ ก็อันนี้ก็รหัสผมเอง ถ้าหากขัดใจก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ จะได้ คึกครื้นเล็กน้อยนะ เพราะการคอมเมนต์เนี่ยจะทำให้ผมได้รู้ว่ามีคน ดูผมอยู่ ซึ่งกระผมคิด ว่า แบบนี้ดีแล้วนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปเกาะแรก ตอนนี้เกาะที่2 9 นาทีแล้ว ก็โคตรจะนานเลย ดูมอนเสียยัวเยียเต็มไปหมดเลยนะ ผลนี้ก็ถือว่าเก่งนะในด้าน PVP ซึ่งผมจะยังไม่เอาไป PVP นะเดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมว่าผมหนักกว่านี้นะเอามาแค่ลงดันก็ <laughs> พอแล้ว นี่ไงเกาะ2จบไปแล้วนะไปเกาะ3กันเลย บินไปนะบินไป ผมก็ใช้ผลโซนะและหมัดมังกร และเคียวและใช้เป็นเผ่ากูลนะ มีใครอยากเอาไปใช้เป็นคอมโบก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมไม่ห่วงลิขสิทธิ์ แต่กระผมคิดว่า มันคลิปผมก็ถือว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับ นัก cast เกมมือใหม่นะ ผมก็ถือว่ามือใหม่เลยก็เพิ่งสร้างช่องมาได้นะ แล้วก็เริ่มอัพคลิปมาได้หลายเดือนแล้วนะ ก็อย่าลืมไปย้อนดูคลิปเก่าๆและ EP แรกของอันนี้ด้วย โอ้โห เมื่อกี้แป้นพิมพ์เด้งครับ น่าสนุกจริงๆเลย โอ้โห โดนรุมเกือบตาย damage ขึ้นหมื่นนะ ตอนนี้เมื่อกี้ก็ตกทะเล เห็นไหมครับ ถ้าหากไม่เห็นก็ย้อนไปดูเอานะ ก็ยิงเลเซอร์ตูม เห็นไหมครัช อลังการจริงๆเลยนะครับ ผมผลบิ๊กมัมนะเนี่ย ถือว่าแรง และอลังการ ถ้าหากยิ่งใช้เป็นก็ยิ่งเก่งนะ ผลเนี่ย ขึ้นอยู่กับคนใช้นะ เกาะ3จบไปแล้ว ด้วยเวลาทั้งหมด 6 นาที โอ้โห พุ่งพลาด พุ่งพลาดครับ <laughs> น่าเกลียด น่าเกลียด ตอนนี้ตกทะเล ก็พยายามขึ้นมาเนี่ย มาถึงแล้วเกาะ4 ตอนนี้ก็ไล่ตบมอนเรียงตัวเรียงตัวเลยนะ ก็คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะ มีการลดเสียงด้วยนะ แต่ผมไม่ได้เอาเสียงเกมมาใส่ครับ เพราะกลัวลิขสิทธิ์ ซึ่งคุณเห็นวิดีโอ ก่อนหน้านั้นไม่เป็นวิดีโอสั้นๆ สัก 5 วินาทีนี้ผมไปตัดมาเองเลยนะ ก็ สำหรับคนดูโดยเฉพาะเลยนะสำหรับช่องเรา และบางวิดีโอถ้าหากหายไปหรือว่าเซ็นเซอร์ขึ้นแปลว่าผมโดน YouTube เซ็ตหย่อ <laughs> หมดแล้วแน่นอนนะ ผมก็เลยต้องแก้วิดีโอ 5 นาทีละ ตอนนี้เมฆผมก็เป็นสีขาว สีขาวมันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่ม damage หรือว่าลด damage ใครมีความรู้ก็มาบอกกันได้เลยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ โอ้โห โดนรุมนะ เผ่ากูนี่ก็ถือว่าโกงนะ โกงมากๆเลยนะ ในตอนกลางคืนนะวิ่งไวด้วย ผมคิดว่า มันก็สนุกนะ การเล่นเกมให้คนดูเนี่ย <laughs> ถึงจะไม่มีคนดูก็เหอะ จริงไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เล่นเกม ท่านผู้ชมก็เอาไปทำอะไรบ้างล่ะครับ เล่นกับเพื่อน แอคสาวยังไงครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบแอคสาวนะ อันนี้ทำมาเพื่อคนดูโดยเฉพาะ โอ้โห damage ขึ้น 60,000 62,000 65,000 70,000 แล้ว 79,000 ครับ โอ้โห ไม่ถึง 80,000 ไม่ แปลว่าผม combo พลาดนะเนี่ย เกาะ4แล้วครับ ตอนนี้กำลังไปเกาะ5เกาะบอสตอน 3 นาที ท่านผู้ชมคิดว่าผ่านไหมครับ ไปดูไปลุ้นกันเลยนะครับ มาถึงแล้ว ผมว่ามันเสียเวลาเพราะหามอนนี่แหละ เกาะมันก็มืดมืดเหลือเกิน เผ่ากูน่าจะเพิ่มความสามารถในการมองเห็นในที่มืดได้นะ แบบ night vision แบบเนี้ย ผมคิดว่า มันควรจะมีนะ โอ้โห 20,000 เลยนะ ถ้าหาก skill ulti โดนนะ โอ้โห เมื่อกี้โดนปาดนะ ตอนนี้ก็จัดการบอสนะ จัดการ มีเสียงแทรกผมก็เดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลังนะ ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ โอ้โห damage 40,000 โป้ง 80,000 อันนี้โดนเต็มๆนะหนอๆ 80,000 อ่ะ บอสมันยังไม่ตายอ่ะ โดนเต็มๆอ่ะ แต่มอนก็มาเรื่อยๆ อันนี้ผมก็ combo ใส่บอสนะ มีใครขัดใจบ้างครับ คงวัยรุ่น Blox Fruits นี่ปรมาจารย์นี่มาขัดใจผมอย่างแน่นอนเลยนะครับ ผมคิดว่านะครับ การทำวันนี้เนี่ยจะทำให้มีคนดูนะครับ ไม่ใช่ในฐานะว่าโหดนะครับ ในฐานะว่าขัดใจนะครับ โอ้ขัดใจกูเหลือเกินนะว่าขัดใจกูเหลือเกินนะครับ ขอโทษสำหรับคำหยาบคายเล็กน้อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีคำหยาบคาย แต่ก็เด็กก็พอดูได้นะ มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ที่โรงเรียนก็พูดกันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ คือผมก็พยายาม ในการทำคลิปและลงคลิปให้มันบ่อยที่สุดแล้วนะ ไม่ใช่นานๆลงทีคนช่องมันจะได้ไม่เงียบเหงานะ นี่ครับ ก็กำลังจัดการบอสนะ โอ้โห มึงโดนเต็มๆขนาดนี้มึงยังไม่ตายเหรอวะ ยังไม่ตายหรอกฉันอึด โอ้โห ตายยากตายเย็นเลยจริงๆนะแกเนี่ย หนังเหนียวเลยยากตายยากตายเย็นนี่หนังเหนียวเหลือเกินนะ ใช่สิ โอ้โห กล้าเข้ามาใกล้บอส อย่างฉันอย่างงั้นเหรอถ้าฉันไม่เข้าใกล้ฉันก็กระทืบแกไม่ได้ละสิ งั้นก็เข้ามาเลย ได้สิ เดี๋ยวฉันจะส่งเคราะห์ให้ โอ้โห 10 วิสุดท้าย เกือบผ่านนะ แบบอีกแค่ปะติ๋วเดียวอะยังไม่ผ่านอีก โอ้โห โอ้ ได้ 300 โอ้ ไม่ผ่านโน่